อ่ะ สายเดียวสองรังนะครับ ศอกหนึ่งนะรังนี้ไม่พอใหญ่ ใหญ่สำหรับถ้าเทียบกับผึ้งมิมก็ ใหญ่ แต่ถ้าเป็นผึ้งหลวงถือว่ารังเล็กนะครับแบบนี้อันนี้คือผึ้งหลวงนะเหมือนเดิม สายที่สองที่ผมไปตีรังน้อยอะนะ ผมว่าเอ๊ะตีไปแล้วเขาถางป่าแล้วทำไมยังมีตัวอีกนะ ก็เลยมาซ้ำครับผมเจออีกรังนะอยู่ไม่ไกลกันนะ คู่กันนะ อ่ะโอ้โห อากาศหนาวจัดนะครับช่วงนี้ไม่ค่อย ออกหากินนะ ฝ่อเลยครับผม นะเอายากอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าจะปีนนะก็เลยไม่ปีนดีกว่านะ ไม่ได้เอาอะไรมามากกว่านี้นะครับบูทก็ลื่นนะดูหนามนะ นี่ หนามเล็บเหี่ยว ต่อยกล้องเยอะเลย อ้าวโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวดู หัวก็น่าจะฝ่อนะเมื่อกี้เพิ่งเคาะเคาะ เคาะเคาะหลัง ดูนะ เนี่ยฝ่อหมดเลย อ่ะเรียบร้อยครับผม ปลดประจำการนะ ก็อย่างที่บอกนะ มันจะไปแล้วเดี๋ยวให้ดูนะ อย่างนี้มันก็จะทิ้งรังแล้วคือไม่มีอะไรถอดออกหมด หมดแล้วอีกไม่กี่วันดูดน้ำหมดก็ไปนะครับผม ก็ พอได้ น้ำสักหน่อยเด็กๆครับรังนี้ รังเล็กนะ โอเค ไปครับ มาช้าไปครับผม